เนี่ยยืนยันเลยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปเหน็บคู่จิ้นไฟแรงคู่นี้นะคะแล้วก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวของกันและกันจะดีกว่าค่ะซึ่งส่วนตัวเองนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้สนิทกับแพทถึงขั้นที่จะต้องยกหูโทรไปบอกว่าเออฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้ว่าแบบนี้นะคะไปติดตามค่ะ
ตัวโมเองเนี่ยโมบอกแต่แรกแล้วว่าโมไม่ขอไม่ขอยุ่งไม่ขอแบบพูดถึงไม่ขอเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแล้วก็ไปย้อนดูเทปได้เลยค่ะที่เท่าที่โมพูดนะคะก็จะเป็นโมเนี่ยพูดถึงในส่วนของตัวโน่เพราะว่าโมกับโน่ยังใช้ผู้จัดการคนเดียวกันโมจะรู้รายละเอียดของงานโน่บ้างเราควรจะเป็นกำลังใจให้กันและกันไม่ว่าจะกับใครก็ตามโมเองก็เป็นกำลังใจให้กับแพทกับโน่ด้วยเพราะว่าทั้งคู่และตัวโมเองเนี่ย มีภาระที่จะต้องดูแลพ่อแม่เราเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องพวกนี้ดีคำถามบางคำถามเป็นคำถามที่แบบเสียมหรือเปล่าหรือว่าแบบตีความอีกแบบนึงแล้วก็เอาไปถามอีกคนนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนโมเดี๋ยวนี้ โมเองเนี่ยก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ยโมทำการบ้านคือโมจะฟังจากปากคนคนนั้นจริงๆแล้วโมถึงจะมาตอบเท่าที่โมดูที่น้องเขาตอบน้องตอบดีมากๆค่ะยกหูโทรหาไหมโมไม่ได้สนิทถึงขั้นมีเบอร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอย่างที่โมเคยบอกว่าโมหัวใจของโมมันมีแต่ความรักจนไม่เหลือพื้นที่ไว้เกลียดใครแล้วอะค่ะคือในเรื่องนี้โมไม่อยากจะให้แบบแต่ละคนมาเป็นทีมใครทีมใครจริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็รักกันดีกว่า
อืมแตงโมเขาก็ดูมีสติมากขึ้นนะคะแล้วก็อารมณ์ใจเย็นมากขึ้นเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เวลาดาราตอบอะไรเขาต้องระวังคำพูดน้องเชอรี่มันเป็นประเด็นให้หมดไงต้องนึกก่อน
ใช่ อันนี้อะไรล่ะนี่อ๋อดีใจดีใจงานแต่งงานเอาดิฉันจะพูดอีกเรื่องนึงอะภาพขึ้นมาซะแล้วนะอะพูดเรื่องนี้ก่อนละกันเขาบอกว่านี่แหละเป็นภาพที่ได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่งงานของคู่รักเจ้าของฉายาจิ๋วสี่จีตีไวไฟนะคะบี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บท่ามกลางเสียงเชียร์จากแขกเหรื่อที่มาร่วมงานนะคะเขาบอกว่าแต่งอีกแต่งอีกสาวแตงโมรับได้นั่นเองนะคะก่อนที่เจ้าบ่าวสุดหล่อจะเข้าไปโอบไหล่โดยมีเจ้าสาวตัวจริงหัวเราะกว้างๆอยู่ข้างเพื่อร่วมแสดงความยินดีที่รับดอกไม้ได้นะคะก็เห็นแบบนี้แล้วแหละหลายคนก็บอกว่าก็เป็นสีสันแต่ก่อนหน้านี้เขามีกระแสข่าวมาว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็รู้ได้เลยว่าบี้แตงโมกุ๊บกิ๊บไม่ได้มีปัญหากันนะคะส่วนโมเองบอกว่า
อ๋อที่รับช่อดอกไม้ไง อื ม
ต้องยอมรับจิตใจเธอเองเหมือนกันนะเธอก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกันเพราะว่า Benedict Studio เนี่ยที่กุ๊บกิ๊บและบี้แต่งงานเป็นที่ที่เธอใช้จัดงานแต่งงานกับคุณโตโน่เมื่อสองปีที่แล้วคนเราอ่ะคุณแผลมันยังไม่หายแล้วไปที่เดิมพี่มิ้วมันเจ็บปะล่ะก็เจ็บไง
ค่ะ นี่นี่ส่วนตัวไปละส่วนตัวไปเปล่า
อ้าวส่วนตัวอีกแล้วอ่ะเขาบอกว่าแตงโมแตงโมก็เจ็บนะคะแล้วก็ต้องใช้ความเข้มแข็งเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าเดินไปตรงไหนก็ยังนึกภาพเก่าๆอยู่กับโตโน่นั่นเองค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พิธีการของ ความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีมากกว่าของบ่าวสาวมากกว่าอยากจะให้เกียรติตรงนี้มากกว่าค่ะส่วนไอ้รับดอกไม้อะไรพวกนี้ค่ะก็ให้มันเป็นเรื่องขำๆฮาๆไปอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่งใหม่แต่งใครไม่รู้ไม่รู้ก็ตลกอะค่ะเพราะว่าพี่อ้นพี่อ้นกับพี่เอกกี้เขาก็แซวแต่งไม่แต่งไม่แต่งกับใครไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เอาไว้ entertain กันเฉยๆให้คนในนั้นขำเรามาอยู่ในที่ที่นี่อย่างแข็งแรงได้แล้วก็แบบเหมือนชนะใจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะตรงนั้นที่โมให้ความสำคัญมากกว่าช่อดอกไม้เราเคยแต่งงานด้วยกันที่นี่แล้วโมกับโน่ก็คือเป็นเป็นคนแรกที่ไปแต่งงานที่นั่นด้วยแล้วมันยิ่งทำให้รู้สึกว่ามัน มันก็มีภาพเก่าๆย้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็สามารถอยู่อยู่ที่นั่นแล้วใครจะไปแต่งที่นั่นอีกสามารถไปได้แล้วนะคะสบายมากเลย
อืม
เห็น